ก่อนเข้าไปดูคลิปนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดแชร์กันให้พี่ด้วยนะครับโอเคไปดูกันเลยอ่าโอเคนะครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่จะมาทำคอนเทนต์เป็นการอเขาเรียกอะไรวตะตีมอสทุกตัวในในเกมก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยแล้วกันเชื่อไม่ให้ไม่ให้มันนานนะโอเคเริ่มตีกันเลยนะรับเริ่มจากตัวแรกที่เราสามารถตีได้เลยนะครับก็คือตัว เต่าทองไม่ใช่เต่าทองใช่เออเต่าทองแหละเรดดี้บักนะครับก็ง่ายดายนะครับหนึ่งตัวนะฮะตัวที่2ที่เราต้องเจอนะครับก็ต้องเป็นตัวนี้ฮะอ่าไลโน่นะฮะไลโน่ไลโน่โอเคนะครับไลโน่ง่ายดายนะครับเหมือนเดิมนะครับและตัวต่อไปนะครับที่เราต้องเจอนะครับก็คือตัวนี้ฮะแมงมุมแมงมุมลายตัวนั้นนะฮะเลเวล4นะครับผมอีซี่ไหมนะครับอ่าสตรอเบอรี่ก็เป็นอ่าเรดดี้บักเหมือนเดิมนะครับขอไม่ตีแล้วกันเนาะโอเค ต่อไปนะฮะก็จะเป็นหมาป่านะครับเอาตีหมาป่าก่อนเพราะว่าหมาป่ามันวิ่งออกมานะเดี๋ยวมันจะโดดใส่เรานี่ฮะหมาป่าได้ทิกเก็ตนะฮะพี่บอกให้ตีตีบ่อยๆตีซ้ำๆนะฮะก็คือทิกเก็ตนี้เองนะครับโอเคอาจจะเก็บค่าบวกโจมตีนิดหนึ่งนะ่ะต่อไปก็เป็นตัวต๊กแตนเวลห้านะครับแมนติสนะครับตัวนี้ปึ๋งนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับง่ายๆเลย นะครับเดี๋ยวเอามดเอามดทั่วไปก่อนนะครับต่อไปนะต่อไปก็จะเป็นตัวแมงป่องแล้วกันนะแมงป่องนะเดี๋ยวไล่ตีเลยปึ้ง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 มาเลยอ่าแมงป่องออกมาครับแมงป่องก็เวลห้าเหมือนกันนะครับเวลเท่ากับตัวแมนทิสนะครับทำง่ายจังวะอ่าแมงป่องก็มีสิทธิ์ได้ทิกเก็ตนะครับดูเนาะจากเมื่อกี้นะครับมดทุกตัวนะครับสามารถสุ่มแจกได้หมดนะครับอือสุดยอดเลยแต่พูดไปก็ไม่มีใครเชื่อนะครับก็สกอตชิงสตาร์ทำงานนะครับแต่เราไม่ได้สนใจนะฮะ เพราะเราไม่ได้ฟาร์มเสียงจะร้อนๆนะครับเพราะว่าสตาร์อะอะโรชชิงสตาร์เนี่ยมันเป็นแบบพวกออเทอจูนนะฮะต่อไปนะครับต่อไปต่อไปเป็นอะไรดีนะครับต่อไปเริ่มเป็นสัตว์หายากแล้วกันเนาะตามเควสต,ตามอะไรแล้วกันเนาะนอ,อ่าก็น่าจะเป็นอ่ะตัวนี้ครับเดี๋ยวเอาตีไก่ก่อนแล้วกันนะเวล8นะครับก็ใช้เวลานิดนึงนะสำหรับตัวพี่นะตอนนี้นะครับน่าจะใช้เวลาบ้างนะ ติไเรื่อยตีไปเรื่ยนะครับถ้าเป็นพวกตีนานๆยาวๆเนี่ยพี่ขออนุญาตเพิ่มความเร็วคลิปแล้วกันเนาะอาจจะไม่มีเสียงพูดนะครับก็ดูเพลงดูอะไรไปนะฮะ <laughs> อ่าโอเคนะครับไก่อ่ามอนโดชิกก็ใกล้จะตายแล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้างนะเป็นค่าตอบแทนนะนะครับก็เก็บไปเรื่อยนะอ่าเดี๋ยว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 มาดูทีเดียวกันเลยนะว่าได้อะไรบ้างนะครับไม่มีอะไรน่าสนใจเลยนะครับไม่ใช่ได้มิติเอกนะเฮ้ยอายเขาเลยเฮ้ยมิติเอกมิติเอกไม่มีไม่น่าจะมีนะมิติเอกเป็นฟิลดิกนะครับแล้วก็พวกไมโครนะฮะ แล้วก็มัชอ่ามัชเมโล่นะครับมัชเมโล่พึ่งนะครับก็ช่วยเพิ่มความโจ๋กระเป๋านะฮะแล้วก็เพิ่มการคอนเวิร์ตด้วยนะครับอะดูนะเราได้อะไรบ้างจากการตีไก่ครั้งนี้นะครับก็อ่าหลังจากมันโดตายนะครับเราก็ได้อ่าฮันนี่นะครับฟิลดิกนะครับมัชเมโล่นะครับไมโครนะครับอ่าไมโครคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็อ่าเมติกบีนฮะไมโครคอมพิวเตอร์เพิ่มอีก2อันนะฮะแล้วก็อ่าทีส16อันครับทีสบวกหอันครับเก็บไปเรื่อยๆนะมัช อ่ามัชเบโล่อีกบวกอีก2อันครับอ่าสิบเก้าบิทเตอร์เบอร์รี่ครับแล้วก็แฟรฟิลเด็กนะครับแล้วแมจิกบีนนะฮะแล้วก็ไมโครอีกหนึ่งอันครับผมนีโอเบอร์รี่ครับนีออนนีออนนะนีออนเบอร์รี่นะครับแล้วก็ตัวอ่าแมจิกบีนอีกนะฮะแล้วก็บิทเตอร์เบอร์รี่บวกอีกสิบเอ็ดนะครับแล้วก็เงินอีกอ่าหกหมื่นเก้านะครับแล้วก็เจ็ดทีสนะครับอ่าก็ตามนี้นะค่าอ่ามันโดแล้วนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นฮันนี่นะครับฮันนี่กับตัวอะไรวะอย่างที่บอกนะอ่ะก็ประะมาณนนี้ ก็สําหรับม็อสที่แบบมันเปิดขึ้นได้นะสําหรับอ่ามอนโดชิกเนี่ยมันจะเกิดทุกๆครึ่งชั่วโมงเนาะก็น่าจะประมาณนั้นอ่ะต่อไปเป็นอะไรอ่ะทอร์นาเบร์นะครับทอนนบร์นาเบร์ไม่เอาเดี๋ยวดีอ่าคิงบิทเทิลก่อนนะครับคิงบิทเทิลโอเคมาคิงบิทเทิลกันคิงบิทเทิลนี่ค่อนข้างจะป่วนนะครับเพราะว่ามันเดินตามแล้วก็หันหน้าใส่เราตลอดนะฮะเห็นปะมันเดินตามแล้วก็หันหน้าใส่เราตลอดนะอ่ะเรียบร้อยโรงเรียนจีนนะครับท่ออ่าเราคิวไปเรื่อยๆเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ ให้อ่าบิทเทิลอะมเลตตัวนี้นะครับอ่าคิงบิทเทิลอะมูเลตนะครับก็ช่วยเพิ่มความสามารถในการคอนเวิร์ตนะครับแล้วก็โคเบอร์อ่าตามอ่าแล้วก็ยังงไอ่ะเปอร์เซ็นต์บวกการเก็บตามฟิลด์ต่างๆนะครับตัวนี้อ่าสิ่งที่ได้มาหลังจากฆ่าอ่าคิงบิทเทิลไปเมื่อกี้นะครับก็แต่ว่านี่ฮะเดฟเฟกต์คิงบิทเทิลนะครับบวก150เบทเทอร์พอยต์นะเบทเทอร์พอยต์นี่ได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็บวกสองหมื่นห้าพบอลนะครับ นะะฮแล้วก็ของอื่นๆนะครับของอื่นๆอันนี้ที่น่าสนใจสุดเลยก็น่าจะเป็นกูหนึ่งอันเองครับนามยี่ห้ามุนชามครับอชายี่ห้ามุนชามครับหนึ่งเมจิกบีนครับแล้วก็พวกรอเรีเจลลี่ต่างๆนะครับหนึ่งบูเอ็กแท็กหนึ่งครับแล้วก็บวกสามเลดเอ็กแท็กครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรมากมายครับบวกร้อยเบอร์รี่บูเบอร์รี่าบวกร้อยบูเบอร์รี่อุ้ยอันนี้ได้ห้าทิกเก็ตเลยนะครับนะครับได้ห้าทิกเก็ตเลยถือว่าเยอะมากเลย นะฮะฮโอเคต่อไปก็เป็นอ่าโทโนโ่แบร์โทโนโ่แบ,โแบร์เข้าตรงนี้ฮะตรงอ่าที่เป็นรูปทิกเก็ตนะแล้วก็เป็นอ่าแทน่นแท่นรูปน้ำผึ้งนะครับแล้วก็ลงไปเลยครับไอหมีนะครับสำหรับใครที่อ่าต้องการจะเข้ามาตีโทโนโ่แบร์นะครับแล้วก็รับรางวัลน,นะครับแนะนำให้พึ่งสักอ่าเวลแปดเวลเก้าขึ้นมานะครับจะมีโอกาสตีสำเร็จสูงกว่านะครับสูงกว่า อ่าเจ็ดแปดนะครับอ่า uh, นี่ก็ตีไปเรื่อยๆนะค่อยๆค่อยเป็นสเต็ปนะครับสิ่งที่ได้นะดูตามรูปเลยครับก็จะมีทิกเก็ตนะครับไมโครนะแล้วก็เอนซัมอ่าแล้วก็กำดบนะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะเอนชายอ่า uh, uh, เดี๋ยวมาอ่านชื่อกันอีกทีแล้วกันขอเก็บก่อนนะ uh, ตัวนี้จะไม่วิ่งเข้าตัวนะครับก็วางเป็นโทเค็นนะครับสิ่งที่น่าสนใจในการฆ่าโทนอลแบร์นะก็จะมี เอ็นไซน์นะครับหนึ่งอันที่พี่ได้นะครับห้าไมโครคอนเวอร์เตอร์นะครับแล้วก็สิบทิกเก็ตเลยครับอันนี้นะครับแล้วก็ยี่ห้าอ่าบิทเตอร์เบอร์รี่นะครับแล้วก็ยี่สิบห้ากำดบนะครับผมแล้วก็บวกอีกสี่ล้านบวกกันอีกสี่ล้านนะครับแล้วก็บวกห้าโรยจลลี่ครับผมอ่ะโอเคสําหรับทอนอัลเบร์นะก็ออกไปปึ๊บนะครับแล้วก็อ่าต่อมานะฮะต่อมาเป็นอะไรดีเขาเรียกว่าไก่คอมมานโดนะไก่คอมมานโดชิค น้ำไก่คอมมานโดชิกนะครับอ่าคอมมานโดชิกอ่าค่อยๆโดดไปนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่พี่จะตายบ่อยนะครับแถวนี้นะครับอ่ะลงมาเลยครับไก่ก็จะเกิดนะครับของพี่เนี่ยเป็นไก่อ่าเลเวลเท่าไหร่วะอ่ายอมให้มันตีไก่เลเวลสิครับเลือดประมาณสี0 0 0าแสนนะเลือดประมาณห้าแสอ่ะเดี๋ยวอันนี้น่าจะเป็นการเร่งนะต้องต้องต้องเร่งเวลาในการตีนะครับโอเคเดี๋ยวไปเจอกันตอนใกล้ตายแล้วกัน โอเคนะครับตอนนี้ก็ไก่คอมมานโดชิกเราก็ได้เดี่ยงเดสมอลล่ไปแล้วนะครับเราก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราได้อะไรบ้างนะครับไก่คอมมานโดชิกนะครับก็ทุกจะเกิดทุกทุกเดียวทีวะอ่ายี่สิบหกนาทีประมาณยี่สิบหกนาทีแล้วกันเนาะก็ะพี่ใช้เวลาตีไปเมื่อสักครู่เนี่ยประมาณอ่า 8นาทีเลยทีเดียวนะฮะโอ้โหทำไมมืออึดจังครับพี่ก็ตีไปเป็นตัวที่57นะครับทุกอ่าเมื่อ50ตัวเมื่อ50ตัวที่ผ่านมาเนี่ยพี่ได้ทําคลิปสอนไปแล้วนะว่าอ่าตัวที่50ของตัวอ่าไก่คอมมานโดเนี่ยมันจะให้ตัวอ่าไข่มิไข่ไข่มิตินะครับไข่มิตินะครับ1ฟองนะฮะโอเคจบไปแล้วกับไก่คอมมานโดครับเดี๋ยวไปสายต่อดีไปปูไปตีปูต่อดีกว่าม๊บ,บนะครับ วิ่งไปเลยปูใครๆก็รู้ใช่ไหมว่าอยู่ตรงไหนอะเออนะครับสําหรับการตีปูนะฮะก็ได้รับการอนุญาตเฉพาะคนที่มีพึ่ง3าึง35ตัวขึ้นไปนะครับก็จะมีโอกาสได้ตีปูแล้วกันนะ,ะโอเคปูนี่ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ตีเรื่อยๆนะครับมันจะได้ของค่อนข้างจะโอเคอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นแล้วก็ของหลาอย่างนะครับพวกกาวพวก t ็อปปี้ขอดิงอะไรเงี้ยก็ได้จากปูนะฮะ โดยที่ไม่ต้องไปคาบเด้อเทียวกเทียวดิงน่าจะได้ประมาณตีตัวหนึ่ง orders, น่าจะตกได้อยู่ประมาณหนึ่งถึงห้าอันนะครับหนึ่งถึงห้าอันอันนีน้แบบแทบจะการันตีเลยนะครับว่าได้แน่นอนนะเทคนิคการตีของพี่ก็คือวิ่งสายวิ่งขวาเท่านั้นนะไม่ต้องไปเข้าไปหลังปูหรืออะไรนี่นะค่อยๆหลบนะครับค่อยๆหลบนะครับไอมะพร้าวแดงๆเนี่ยค่อยๆหลบนะไม่ต้องว่าไม่ต้องกลัวว่ามันจะมาเอ้ยเกิดที่ข้างตัวเราหล่นใส่หัวเราหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าเรามันมันมันมีแสงแจ้งเตือนก่อนอยู่แล้วครับ เหน็นปะแสงแจ้งเตือนก่อนนะถ้ามันขึ้นตรงเราเราก็หลบแค่นั้นเองนะพีวิ่งซ้ายขวาอย่างเดียวเห็นปะซ้ายขวาอย่างเดียวนะอันนี้ก็ตีเพียวๆเลยนะครับไม่มีกดหนามกดอะไรช่วยนะอันนี้มีกดมะพร้าวช่วยนะกดกดมะพร้าวช่วยเอา้าเกือบตายมัวแต่เหลือบไปดูอะไร <c oughs> มะพร้าวล่วงเกือบตายนะเราไม่ต้องเสีเยสเราคุมสติให้อยู่ <c oughs> ก็ในการตีอะไรต่างๆนี่ก็แนะนําให้ใส่พวก หน้ากากแดงนะฮะก็เรื่อยๆเขาจะตายแล้วนะครับเดี๋ยวพอปูมันตายเนี่ยมันก็จะโชว์สกอร์นะว่าเราเนี่ยเคยตีเร็วสุดได้เท่าไหร่นะครับและครั้งนี้ตีใช้เวลากี่นาทีนะฮะมันมีสกอร์สรุปนะครับอันนี้ก็ใกล้ตายแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าสิ่งที่ได้เลยนะครับก็คืออะไรเนี่ยที่เห็นเห็นเลยก็จะมีสตาเจลลี่เห็นปะสตาเจลลี่นะครับมีทั้งมะพร้าวนะครับมีทั้งบิทเตอร์เบอร์รี่นะครับที่เห็นเห็นนะฮะ เห็นปะเมื่อกี้คือพาสซีฟของอ่าเป็นสกิลของทางอ่ามิวสิกบีนะครับที่เป็นโทเค็นลิงก์นะครับพี่เก็บทีเดียวเห็นปะบูบทั้งเกือบทั้งฟิลเลยนะฮะแล้วมันก็จะโผล่มาเรื่อยๆนะสำหรับพวกไอเทมดรอปนะมันก็จะเขียนว่าฟอร์มแครบฟอร์มฟอร์มโคโคนัทแครบฟอร์มโคโคนัทแครบเนีประมาณนี้นะฮะ อ่าโอเคเดี๋ยวเข้าไปดูในโคโค่ช็อปกันนะครับว่าคนที่ทำสถิติดีสุดเลยนะครับในการตีปูนะครับอยู่ที่7วินาทีนะชื่อมิสเตอร์เดลลี่มิสเตอร์เดลลี่นะครับส่วนของพี่นะครับเมื่อสกีนี้นะฮะก็ใช้เวลาไป2นาที34วินะครับเรคคอร์ดของพี่ดีสุดเลยครับคือ1นาที40วินะครับอันนี้ก็ได้ของมาหลายอย่างเหมือนกันนะครับก็เป็นอ่า อะไรอ่ะเดี๋ยวพี่ดูดูให้แล้วกันนะก็มีไมโครนะครับสตาร์เจลลี่ครับมีกิเตอร์ครับมีมิจิ์บีนฮะมีไมโครคอนเวอร์เตอร์ครับมีนีออนเบอร์รี่ครับมีออยมีสตาร์เจลลี่สตาร์เจลลี่นะครับสตาร์เจลลี่ได้ประมาณ5อันเลยนะฮะที่ที่อ่านอ่านดูนะครับมีกิเตอร์นะครับมีทรีสนะครับมีไมโครมีมิจิ์ครับมีท็อปิคอลดิงครับ13อันโอ้โหเยอะมากไปแล้วก็เบลยี่สิบห้าบิตเทิลเบอร์รี่นะครับแล้วก็99โคโคนัสครับโคโคนัสคือมะพร้าวที่เอาไว้เปิดให้มมัันนล่วงตาฟะครบก็ อ่าถ้าเป็นสีเขียวล่วงมาบนฟิลเนี่ยก็ให้เอาหัวมงไปนะฮะมันจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับต่อไปนะต่อไปไปตีมดแล้วกันตีมดแล้วกันเนาะนะฮะต่อไปก็จะเป็นตัวการตีมดนะครับแอนนะตีแอนนะครับก็คือเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวพี่ขอเปิดมะพร้าวช่วยตีนิดนึงนะฮะทําให้เข้าดิงนี่อันนี้นะครับแล้วก็เข้าไปเลยนะครับกด E นะครับวางเครื่องน้ําแล้วก็บักเหมือนที่เคยนะครับก็มดนี่คือเราตีตามราวมานะครับก็คือยิ่งยิ่งยิ่งเราเก็บ อดอกไม้ได้เยอะเท่าไหร่ดูแถบตรงกลางนะครับสีเขียวนะฮะยิ่งเราเก็บดอกไม้ได้เยอะเท่าไหร่นะครับมดมันก็จะยิ่งมาทีละเยอะขึ้นเท่านั้นนะครับหลายรอบหลายรอบหลายรอบ,รอบพอจบรอบมันก็จะมาจบรอบมันก็จะมาประมาณนี้ครับใช่ไหมนะครับก็มีหลายครั้งนะครับที่ตอนที่พี่เล่นสายที่ใช้ฟาร์มนะครับแล้วก็เข้ามาตีนะฮะมันทําดาเมจมดได้น้อยนะครับแต่ว่าเก็บได้เก็บเร็วนะพอเก็บเร็วปุ๊บมดมันก็จะมาแบบถี่ยิบเลยอะ เออมันทําให้เราตีไม่ทันนะครับก็จะโดนมดลุมกัดตายนะคันตายมดมดลุมกัดจนคันตายนะฮะอันนี้ก็เล่นไปเรื่อยๆนะซิตี้สูงสุดของพี่ก็อยู่ประมาณ300กว่ารอบนะฮะสามร้อกว่ารอบถือว่ายังน้อยมากนะครับสําหรับฝรั่งที่มันเล่นกันอยู่ตก500กว่ารอบนะฮะไม่รู้ว่ามันหลบมดได้ไงนะห้าร้อยรอบนะมดก็เร็วนะครับรถก็เร็วบอกเลยนะครับเขาอาจจะเป็นสายดาเมตที่แท้ทูนะเปิดอ่าสตาร์ซอเข้าไปนะ อันนี้พี่ก็จะตายเร็วนิดหนึ่งนะดูแล้วอะเพราะพึ่งไฟมันมาค่อนข้างเยอะนะพึ่งไฟมันก็จะสร้างไฟตามทางเดินของมันนะมดคันไฟมดคันไฟใช่ไหม <laughs> บ้านเราเรียกมดคันไฟใช่ไหมว่าเก็บเก็บอย่าลืมอ่าเก็บโพเลนไปด้วยนะครับตอนอยู่ในฟิลนะฮะต้องเก็บนะฮะไม่ใช่วิ่งตีอย่างเดียวนะมดมันไม่ออกมานะครับนะครับต้องเก็บเกี่ยวถึงนะครับแล้วมดมันก็จะออกมาให้นะครับ อันนี้ก็นำพี่น่าจะน่าจะไม่รอดนะครับเพราะเหลือเลือดเลือดเหลือไม่เกิน10%นะดูร์้ซ็นต์ะดูนะแต่ว่าไม่แน่ทะลีทันอ่ะโอเคนะครับตอนนี้ก็เสียชีวิตไปนะครับ177รอบนะครับได้เป็นซูพปีมแอนด์อัมูเลินะครับก็จริงๆเนี่ยมันจะเพิ่ม94%นะครับคอนเวิร์ตเลทนะครับแล้วก็3%คริติคอลชนานนะครับแล้วก็บวก5%เพอร์เซ็นต์ลน อ่าเพลเยอร์มูสสปีดนะครับแล้วก็บวก26บูนะครับแล้วก็23ไว้นะครับซึ่งอันเดิมของพี่เนี่ยมันจะเป็นเป็นร้อยสามนะอย่างที่บอกก็ขึ้น300กว่ารอบนะครับก็ประมาณนี้นะครับสเต็ปก็ประมาณนี้แหละอ่ะพี่ขอใช้อันเดิมแล้วกันเนาะต่อไปก็จะเป็นพวกอ่าที่ต้องรอเวลาเดาสุ่มนะเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดฟิลไหนนะครับเดี๋ยวลองอ่าไล่ล่าดูแล้วกันนะก็จะเป็นตัววินดี้บีกับวิเชตบีนะครับนะครับพี่เคยเจอมันที่ฟิลพิกนะครับเป็นวิเชตบีที่ อ่าเป็นกิฟเต็ดด้วยนะครับเป็นกิฟเต็ดด้วยแล้วก็วิชชั่บีเนี่ยมันจะมีอ่าฟิลที่มันชอบเกิดอยู่เนี่ยเห็นป่ะเห็นหนามบ้าเนี่ยเห็นหนามขาขาวบ้าให้เราเข้าไปเลยครับนะครับแล้ววิชชั่บีมันก็จะเกิดมานะครับอ่าแล้วก็ตีไปอันนี้เวลเจ็ดนะน่าจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเรียกว่าไม่คารนามอือแล้วกันนะฮ่่าฮาแต่ก็นานอยู่เหมือนกันนะเนะนี่ยนะฮะจนตีจนแจ้งเลยนะตีจนเช้าเลยนะฮะโอเค okay. สำหรับวิชชั่นบีนะอ่าโอเคเรียบร้อยเรียบร้อยสักที เฮ้ยเรียบร้อยนะเวลพึ่งอ่าเวลของวิชิตบีปา่าเรียกว่าวิชิตบีป่าแล้วกันนะยิ่งสูงเท่าไหร่นะครับก็มันก็จะให้อ่าหนามกับเราเนี่ยเยอะมากขึ้นนะครับ ให้หนามกบเปาเยอะมากขึ้นนะครับเมื่อกี้รู้สึกว่าวินดี้บีจะเกิดไหมหรือว่ามันเป็นวินดี้บีของเราเองนะครับเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวบินไปดูสงูสงๆแล้วกันนะนะครับเมื่อวิซบีเมื่อกี้นะครับที่หลังจากมันตายไปแล้วเนี่ยเราจะได้สติงเจอร์สามอันนะครับแล้วก็บวกสติงเจอร์อีกห้าอันนะถ้ากลับเป็นแปดอันเนาะสติงเจอร์ที่ได้จากตัวเมื่อกี้ครับเวลเจ็ 7. เดี๋ยวมาดูก่อนว่ามีวินดี้บีเกิดไหมครับก็เป็นพึ่งป่าอีกตัวนึ่งครับเป็นพึ่งอีเวนต์อีกตัวหนึ่งคร ล่าอุปกรณ์ในตัวมันนะครับเพื่อที่จะไปดูเนตอ,อะไรก็แล้วแต่นะฮะอ่าตอนนี้เห็นเมฆไม่รู้มีตัวพึ่งอยู่หรือเปล่านะไม่น่ามีนะมีแต่เมฆว่ะไม่มีพึ่งว่ะนะฮะในการสเปาออกมานะครับก็เป็นเขาเรียกว่าคาดเดาแล้วกันเนาะเป็นการเขาเรียกอะไรอะ่ะเขาเรียกว่าทุกคนนะครับลงความเห็นไม่ไม่ทุกคนแล้วกันนะคนที่คิดว่าได้เนี่ยเขาก็ลงความเห็นประมาณว่าอ่าวินดี้บีเนี่ยเราสามารถสเปามันออกมาได้นะครับโดยการที่ เราด onation เ,เป็นอ่าสตาร์สตาร์เจลลี่นะครับอ่าตัวนี้เป็นสตาร์เจลลี่นะอ่าสตาร์เจลลี่นะพี่โดห้าอันเลยแล้วกันนะครับห้าอันเลยแล้วกนะเพื่อได้นะอ่าโอเคนั่งกันไปนะครับแล้วก็รอดูว่ามันจะเกิดที่ไหนนะครับเราโดเน a ไปอ่าไหนอ่ะลบห้าสตาเจลลี่นะครับเราได้เงินมาประมาณหมื่นหกพัน ได้อันนี้มา1.6ล้านฮันนี่นะครับ1.6ล้านฮันนี่นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าพึ่งลมหรือวินดี้บีของเราจะเกิดหรือเปล่านะครับ <laughs> นะครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูอีกทีครับเดี๋ยวเดี๋ยว,เด,ยวเดี๋ยวบินไปดูที่ถูงแล้วกันนะ <laughs> อ่ารอบนี้ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมนี่นี่ไงวินดี้บีเกิดนะครับเห็นปะมีโอกาสเกิดครับมีโอกาสเกิดนะครับ5อันวินดี้บีสปาวออกมาได้นะฮะตัวนี้หรือมันเกิดมาจากเมฆอีอ,อันเมื่อกี้วะ <laughs> นะครับอันนี้ก็เป็นพสฟซีฟของวินดี้บีป่านะครับไม่ใช่ของเรานะวินดี้บีป่านะครับก็จะย้ายฟิลไปเรื่อยๆนะครับตามอ่าไอ้นี่ของเขานะฮะพัมกินเห็นปะปนมนพัมกินอันนี้ก็จะบินไปที่น่าจะเป็นอ่าเมลเทนนะครับน่าจะเป็นเมลเทนนะฮะเราก็ตามตีไปเรื่อยๆนะครับมันจะดรอปดอปขวดเมฆคลาวให้เราเรื่อยๆนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะตีวินดี้บีได้ถึงอ่าเรเวลไหน โอเควินีบีเจอวิเชตบีเข้าไปนะก็ต้องยอมอ่ะต้องยอมอ,อมะ่ะต้องดินนะ้นอ่ะเอาเวลเจ็ดแล้วครับมันบินไปไหนเนะี่ยบินตามไปเลยฮนะบินคู่กันไปเลยแต่เราบินไววะ่ะเราชนะวะ่ะน่าจะไปมะพร้าวไหมน่าจะไปมะพร้าวไหมยังไงวะเฮ้ยเดี๋ยวไปติดหล่มทำไมแล้วอ่าน่าจะไปมะพร้าวนะครับมะพร้าวเดี๋ยวขึ้นตรงนี้เลยแล้วกันนะไวหน่อยไม่ต้องโดดอันนี้ก็โชคดีนะเพราะว่าเราตีปูมะพร้าวไปแล้วนะครับแล้วก็ฟรีครับบนนี้นะบนนี้ก็จะเราก็จะฟรีหน่อยโอเคตายไป นะฮะเรียบร้อยนะครับกับวินดี้บีบนฟิวมะพร้พาวครับต่อไปไปไหนฮะซันฟโฟเวอร์ไหมหรือว่าเป็นอ่าโรสโรสน่าจะโรสนะครับโรสเราก็ลงมาเลยปึ๊บนี่เนี่ยเจ้าบ้าอ่ะเราก็ฆ่ามันไปพึ่งอย่าเก็บดอกไม้ครับพึ่งอย่าบอกเก็บดอกไม้ฮะพึ่งอย่าบอกเก็บดอกไม้ครับเนี่ยสีเขียวเนะี่ยถ้าเราโดนสีเขียวตกใส่นะครับเป็นอ่าพาสซีฟของทางกระเป๋านะฮะมันก็จะทําให้เราเพิ่มมูฟสปีดขึ้นมานะโอเคเว็เก้าแล้ว อ่ะเก็บถั่วเก็บถั่วเก็บถั่วจบที่เวลเก้าเองเหรอไปไหนอีกอ่ะบัวอีกแล้วยังไม่จบนะฮะยังไม่จบนะฮะโอเคอ่ะมาแล้วมาแล้วเวลเก้าเวล 9. เก้าเฮ้ยมันพัสดีของใครให้หมั่วไปหมดเลยหรือของวินดี้บีทั้งหมดสามอันเลยเหรอเราอย่าโดนไอ้ไอ้กรอบสีแดงแดงเป่านะครับมันจะกระเด็นไปไกลมากเลยนะฮะมันจะเดินไปไกลมากเลยอ่านี่แหละได้ทิเก็ตอ่ะได้ทิเก็ตรัวๆเลยอะ่ะทิเก็ตเยอะมากเลยนะครับไปไหนแล้ววะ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 ลูส์ไหม หรือที่ไหนโรสเหรอเอาหลงแลว้ววะเมื่อกี้ไม่ได้ดูอา่าโรสโรสครับโรสโรสอ่าเกือบโดนอ่าสกิลเป่ากระเด็นเลยเมื่อกี้นี้นะฮะโอเคยิงเวลสูงมันก็จะยิ่งเป่าถี่นะครับยิงเวลสูงยิ่งเป่าถี่นะรู้สึกว่านี่ไม่ได้แดกฉันหรอกโอเคเรียบร้อยมันจะไปไหนอีกวะอ่านี่มันก็มาเสกของให้ตัวเราก่อนนะครับเพื่อให้เรามัวเก็บนะแล้วก็เราก็จะไม่ตามมันครับแต่ว่า เธอหลอกฉันไม่ได้หรอกเจ้าวินดี้บีนะครับเราก็ตามมาที่นะสตรอเบอรี่นะสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ฮูฮ้ฮูฮ้ฮู้นะฮะก็เรื่อยๆครับเรื่อยๆจะไปโอ้มันมันปล่อยมาสี่อันเลยเหรอหรือว่าของพี่อันหนึ่งวะจะเกินไปนะสี่อันน่ะโอเคนะครับเวลสิบสองแล้วอ่ะเบลสิบสองแล้วดูที่มันจะไปไหนเอาของมาล่ออ,ยอย่ะเอาของมาล่ออ,ยอย่ะไปไหนวะรอสไหมอู้ซันฟาวเวอร์ เกซัมเปอร์ก็กว้างหน่อยนะครับกว้างหน่อยโอเคเราขอวางน้ำนิดนึงนะให้มันได้ทำงานนะโอ้โ oh, ห oh. นะครับสกิลมันก็ยิ่งไกลไกลขึ้นนะตัวเนี้ยโอ้ oh, oh, พึ่งมันหนีไปนะครับน่าจะอ่าหมดเวลาของมันนะครับตีไม่จบอ่าตัวเวลสิบสองนี่ไม่ได้นะฮะก็นั่นไปนะโอเคถือว่าได้เยอะอยู่นะฮะถือว่าได้เยอะอยู่นะครับของที่มันแจกมานะดูดิได้ตั้งแต่อ่าทิ่เก็ตเยอะแยะเลยนะครัที่เก็ตทีละสองอันสองอันสองอันนะฮะเนาะใช่ไหมที่เก็ต ที่เก็ได้เป็น10อันนะพี่ว่านะก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายเลยครับที่เราอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ตัวสุดท้ายไม่ใช่ตัวสุดท้ายนะมันมีอีกนะอ่าโอเคเดี๋ยวอ่าหลังจากตีหมดทุกตัวแล้วนะครับมันจะมีตัวแมงมุมในถ้ำสองตัวนะครับที่มันคอยฟ้าค่ะอะไรอ่ะเฝ้าไข่ทองอยู่นะครับเฝ้าไข่ทองอยู่นะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปตีกันนะครับก่อนเข้าไปตีนะครับอ่าพี่ขออนุญาตเก็บมูฟสปีดนะครับเก็บมูฟสปีดสักเดี๋ยวคูณ5แล้วเข้าเลยแล้วกันนะ โอเคเข้าเลยขอเลาะซ้ายนะครับวนแล้วก็มาทางขวานะครับแล้วก็วน,นะน,นนะครับวนวนนะครับวนเอานะวนดีๆเว้ยฆ่าได้ไหมฆ่าไปหนึ่งตัวนะฆ่าไปหนึ่งตัวฆ่าได้หนึ่งตัวนะครับก็เนี่ยก็คือนะดีอ่าดีเฟดเดนะครับ ครับมอนเตอร์นะก็คือมอนเตอร์ในในในถ้ำเนี่ยหนึ่งตัวนะฮะเดี๋ยวเข้าไปอีกตัวหนึ่งแล้วกันเข้าไปตัวขอขอมุ่สปีดเพิ่มนิดหนึ่งครับเมื่อกี้น่าจะมึนๆน,นะวิ่งวนๆชนเสานะครับเพราะว่าข้างในมันมืดใช่ไหมนี่ออนเบอร์รี่เราก็ไม่ทํางานเลยนะครับพึ่งกิฟเต็ดเราก็ไม่ทํางานเลยสกอรจิ้งสก,กตากก็มาอีกเอาเอาสีเอา,เอาส,อาสแล้วห้าไปเลยนะ 6อ้าว6ไวกว่าอีกตัวเดียวนี่แมงมุมแมงมุมเอ้าออกขวาออกขวาดีเฟกยังดีเฟกต์ได้ยังเข้าไปยังเข้าไปยังตายไหมตายไหมอยู่ตายไปแล้ววะไม่รู้ใครตายก่อนใครวะมาตายยังตายยังอ่ะน่าจะตายไปแล้วนะครับสําหรับอ่าตัวอ่ะแมงมุมเนี่ยฆ่าไปสองตัวแล้วนะครับก็คือดีเฟกครับหนึ่งตัวนะครับตรงนี้นะเห็นปะนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งคืออยู่ตรงนี้นะฮะ เห็นปะเท่ากับค่า2ตัวและโอเคต่อไปเราไปตัวใหญ่สุดของอเกมเลยแล้วกันนะครับก็จะเป็นตัวหอยทากนะครับโอเคหอยทากนะฮะก็ยืนตรงนี้เลยนะครับยืนเลยนะในการข้าหอยทากของทุกคนเนี่ยก็บางคนก็จะยืนถ้ามีเวลานะครับก็ยืนเก็บวิ่งเก็บโทเค็นไปนะวิ่งเก็บโทเค็นไปเพราะว่าโทเค็นเนี่ยมันจะหล่นตามตูดของตัวทา,ากนะเพราะว่าพึ่งทุกตัวมันจะไปตีทากหมดครับยกเว้น อะไรอ่ะยกเว้นชาย B นะชาย B ใช่ไหมใช่ไหมใช่ชาย B ีไหมที่มันไม่มีดาเมจเดี๋ยวพี่ดูนิดหนึ่งลืมนะเบบีบ้บีอ่ายกเว้นเบบีบ้บีนะครับที่มันแอตแท็กศูนย์ะครับมันก็จะไม่ตีมอนสเตอร์ใดๆทั้งสิ้นนะมันก็จะไปเก็บไปอะไรของมันนะดูนะครับแล้วก็อย่างใครที่ไว้ใจพี่หมีนะพี่หมีดูดิอยู่ยืนอ,อยู่คนละฝ้ากับหอยเลยนะฮะ อยู่คลาฟ้ากับหอยเลยตัวนี้นะครับพี่ใช้วิ่งเก็บเอาเมาื่อก่อนเนี้ยที่พี่มีกบเยอะๆนะกบหลายตัวหน่อยนะกบเนี่ยก็จะทําการ่าสร้างฟองนะเพื่อเก็บโทเค็นได้ด้วยนะแล้วก็ตัวกบ <ส ONEY S 1> <ๆ S 2> กบเองถ้าโดดไปโดนโทเค็นเนี่ยมันก็เก็บให้ด้วยนะครับอย่างตอนนี้พี่ไม่มีกบนะครับก็ไม่ใช่ไม่มีกบคือมีกบน้อยนะครับก็ใช้ทําการวิ่งเก็บเอานะในในตอนที่พี่อยู่หน้าจอนะถ้าสมมุนตนิว่าอยู่หน้าจอเนี่ยเราก็วิ่งเก็บได้นะอ่าเห็นปะวิ่งเก็บหน้าจอนะครับแต่ว่าเนี่ยดู ในการลดไปนะครับเห็นปะหอยเลือด30ล้านนะเพิ่งลดไปแค่3 0 0 0 0นกว่านะครับแต่เกาะมันไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะครับมันไม่เห e มืหอนคอมมานโดชิกนะครับวิธีที่ทุกคนส่วนใหญ่ทํากันก็คือย,ย,ยืน FK อยู่อย่างี้นะครับยืน FK อย่างงี้ครับก็คือใช้ความสามารถของพึ่งตีอย่างเดียวเลยเพราะว่าโทเค็นเนี่ยเราเก็บไม่ได้นอกจากหมีถ้าหมีถ้าหม,ม,มีมันเดินฟุกไปโดนโทเค็นลิงก์ครับก็ดีไปนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่มันก็จะนิ่งๆนะฮะ แล้วก็มีฟองของตัวกบแคปโปบีนะครับก็ช่วยเก็บได้เหมือนกันนะอย่างที่บอกโอเคแล้วก็จะยืนแบบงงๆไปเนะี่ยอาจจะไม่ต้องอาจจะไม่ต้องอา,อาจจะไม่ต้องทําการเปิดตัวบัคก็ได้นะครับเพราะว่ากระเป๋าเราจะได้ไม่ต้องเต็มนะพึ่งมันก็ตีไปนะตีไปเรื่อยๆก็ยืนอยู่อย่างนี้นะน่าจะประมาณ3-5ชั่วโมงนะสำหรับอย่างไงอะผู้เรียนทั่วไปแบบพี่เนี่ยไม่ใช่ว่าสายดาเมจจาอะไรเงี้ยนะโอเคเดี๋ยว ไปดูกันตอนใกล้ตายเลยแล้วกันนะครับขออนุญาตพักจอนะครับแล้วก็ไปไปไปเปิดตอนใกล้ตายเลยนะครับเพราะว่าถ้าจะอัดต่อเนื่องห้าชั่วโมงนั้นไม่ไหวนะฮะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันตอนอ่าใกล้ตายเลยครับเอาโอเคนะตอนนี้เราก็วาร์ปมาแล้วนะครับก็อ่าเกือบมาไม่ทันนะพอดีออกไปข้างนอกมานะกลับมาก็ใช้เวลาตีไปประมาณอ่าเกือบหกชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเรามาตีต่อกันเลยนะครับมันน่าจะเหลืออยู่ประมาณอ่า เจ็ดแสนนะครับเจ็ดแสนนี่ก็เยอะนะมันไม่ใช่ใช่ใช่น้อยๆน,นะฮะ หย,นะยุดสุดท้ายแล้วเจ้าหอยทากตัวน้อยตัวน้อยไหมเมื่อหนึ่งเลยครับข้าวพันแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์มาจุ๊กคนะครับได้อ่าเป็นอ่าเชลของซินเวอร์นะครับอันใหม่นะเป็นซินเวอร์นะครับ บวกกูสองเปอร์เซ็นต์นะอันนี้คือไม่โอเคเลยนะครับเราใช้อันเก่าไปนะฮะเนี่ยครับของรางวัลก็เป็นทิกเก็ตหกสิบห้าอันนะครับแล้วก็อ่ากาวสิบอันนะนะครับแล้วก็สตาร์เจอรี่สองนะครับแล้วก็ตัวสัญ,ญลักษณ์อ่าเชลล์อมูลเลตนะครับโอเคเพราะฉะนั้นเก่านะ <laughs> นะครับกับห้าหกชั่วโมงนะครับที่ยืนมานะฮะร,รวมนะเวลารวมนะครับเพราะว่ามันมีหลุดบ้างอะไรบ้างเนาะ หรือว่าตีข้ามวันตีแล้วก็ปล่อยไว้อะไรประมาณนี้ครับอ่าโอเคนะก็จะประมาณนี้ะครับสำหรับการตีอ่ามอนเตอร์ทั้งหมดที่มีของเรานะครับก็คืออ่าเราสามารถยังไงอะ่ะสามารถทําได้ในเวลา1วันนะครับถ้าปล่อยถ้าปล่อยให้อ่าปูกับหอยเกิดตรงกันนะแต่แต่แต่ปูมันน่าจะประมาณ30ชั่วโมงนะครับแต่หอยเนี่ยมันอยู่ประมาณ2-3วันนะครับก็น่าจะประมาณนี้เนาะโอเค ยังไงอะ่ะใครตีได้อะไรบ้างนะครับอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับขอลาไปก่อนครับพม